สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาบ้านไร่แล้วค่ะ โอ้โหนะคะ เมื่อเช้านี้ เดี๋ยวไปดูน้ำนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อเปาไม่รู้ไปทางไหนเนาะแม่มาจากโกบนเฮาแล้วก็นอนเลยนะคะ ทุกคน เมื่อเช้านี้เราไปวัดอะไรนะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ไปกับคุณพ่อค่ะ ไปแล้วยืนอยู่เฉยๆนะคะ ทุกคนไปแล้วยืนอยู่นะตัวต่อตัวเท่านิ้วก้อยค่ะ มันมาต่อยคุณแม่ตรงหน้าผากคุณแม่โอ้ยค่ะ ปวดมากเลย ปวดจนตัวสั่นยิบเลยค่ะ นอนพักประมาณตั้งแต่นู่นมาค่ะ ก็เพิ่งหายปวดขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้เบเกอร์ตรงนี้นะคะ ว่ายังไงเลขอะไรเนาะเลข6เลข8.5 จุด6 จุด7 จุด8อยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวทำไมมันไม่ถึง9สักทีล่ะคะเนาะเป็นเพราะว่าเราใช้น้ำทั้งวันหรือเปล่าอะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงที่น้ำว่ามันได้เยอะขนาดไหนแล้วค่ะ ตรงที่เราที่คุณแม่บอกเมื่อเช้านี้ปล่อยไว้ตั้งแต่เท่าไหร่นะ7 โมงกว่าค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนแล้วค่ะนะคะไปดูกันเลยค่ะ แต่ก็แดดอยู่นะคะ แต่ทำไมไม่ถึงเลข8เลข9ค่ะ ไปดูไป มันจะแรงขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเพิ่งมาแม่ก็เพิ่งตื่นค่ะ เพราะว่าปวดหัวมากเลยค่ะ จนจี๊ดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังชั่วขึ้น หายขึ้นนิดนึงค่ะ กินยาพาราเข้าไปแล้วค่ะ2 เม็ดเลย ตัวต่อนี่ก็โอ้โหนะคะ ถ้ามันได้ต่อยใครแล้วก็โอ้เป็นไข้นะคะ บางคนเขาคุณแม่ก็ไม่เคยต่อยตั้งแต่ตอนยังเล็กค่ะไม่ได้ปวดเหมือนทุกวันนี้ค่ะทุกคน แต่วันนี้โอ้ปวดมากค่ะ เลือดจนไอออกมาตรงที่มันต่อยอะค่ะโอ้โหพูดไม่ถูกเลยค่ะ เจ็บจี๊ดเลย โอ้โห ยังไหลอยู่นะคะทุกคน แต่ก็แรงอยู่ค่ะนะคะอันนี้เป็นท่อ2 นิ้วนะคะ ที่เราเอามาเนาะนี่ค่ะอันนี้มันเป็นท่อ2 นิ้ว ก็ไหลทั้งวันเลยล่ะค่ะนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายกให้ดูก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันท่อ2 นิ้วนะคะ ก็น้ำได้เยอะแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ตรงนี้ไม่มีเลยนะคะนี่ รู้สึกมันจะแดดเนาะ FC นี่ค่ะ ตรงนู้นก็เริ่มมีเยอะแล้วค่ะ ก็เยอะกว่าเดิมค่ะ ดูได้เลยว่ารู้เลยว่าน้ำจะขยับไปถึงนู่นแล้วค่ะนะคะ ถ้าเราปล่อยสักประมาณ7 วันก็น่าจะได้เยอะนะคะแต่ตอนนี้ก็รอคุณพ่ออยู่ค่ะ ไม่รู้พ่อไปไหนเนาะว่าจะมาต่อน้ำช่วยแกนี่แหละ แกก็ถามอยู่หน้ามืดใส่กันเลยนะคะ ต่อยแล้วก็โอไม่คุยพ่อเลยค่ะจนสุดทางเลยนะคุณแม่ ไม่รู้จะคุยยังไงคนมันปวดค่ะเนาะ สงสัยมีธุระยังไม่เห็นแกนึกว่าแกอยู่บ้านไร่ก็เลยออกมา คุณแม่นอนสักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก็เพิ่งจะตื่น นึกว่าแกมาที่นี่นะคะก็เลยตามมาก็จะไม่เห็นมี สงสัยไปเอาอุปกรณ์อีกบ่ นี่ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่บนหลังคานะคะถ้าเรามองปานนี้ FC เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะสองแผงนะคะเรียงกันอยู่ค่ะ ซัมเมอร์ก็ประมาณ1 แรงนะคะ นี่ค่ะอยู่บนหลังคาเดี๋ยวเขาก็ไอ้นั่นค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะน้ำไหลทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่โมงกว่าๆนะคะที่ ตัวเลขขึ้น6 กว่าๆนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าขึ้นแรงสุดก็ประมาณ9นะคะแต่ไม่เห็นเลข9ค่ะเพราะว่าตอนเที่ยงเราก็มาไม่ถึงนะคะ ถ้าเราต่อเสร็จเดี๋ยวจะลองดูน้ำนะคะว่าจะไปได้ขนาดไหน เดี๋ยวก็รอพ่อมานั่นแหละค่ะ โอ้แดดอยู่นะคะนี่ บ่าย 2 กว่าๆแล้วก็ยังแดดนะคะอันนี้ เอาหมุนนะคะมันถูกลม นี่ค่ะ อันนี้เป็นกังหันลมนะคะ นี่ยังหมุนอยู่เลยค่ะเข้าร่มแล้วค่ะตรงนี้จะเป็นร่มนะคะ ตรงต้นมะเกลือค่ะจะมีร่มอยู่ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะวันนี้ก็ นี่นะคะ อันนี้ก็กระต๊อบนะคะนอนก็หนาวนะคะเพราะว่าลมมันพัดด้วยค่ะ ถ้าเข้าไปนอนต้องได้ห่มผ้าเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่แขนงเยอะนี่ใบเขา ต้นชะแมบนะคะ นี่แต่ยอดออกอ่อนๆเยอะมากเลยค่ะ นู่นนะคะอันนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูประพางนะคะ นี่ ภูประพาง นี่นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ภูเหล็กไฟนะคะ อยู่ด้านบนตรงไอ้นี่ค่ะ เฉียงๆตรงนี้ นี่ค่ะ วันนี้แดดมากอยู่นะคะ แดดอยู่ แต่บ่ายๆมาก็ร่มค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็ร่มดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนนะคะ อันนี้ ต้นอะไรเนาะ ต้นอันนี้คุณแม่ยังไม่รู้จักเลยนะคะนี่ FC ท่านไหนรู้ก็ช่วยบอกคุณแม่หน่อยนี่ อันนี้อะไรเนาะ ต้นอย่างเนาะอันนี้ แต่อันนี้ต้นมะไฟนะคะมะไฟเหรียญ10นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ลูกเท่ากับเงินเหรียญ10เลยนะคะมะไฟเหรียญ10นะคะ ต้นชะแมบนี่ก็โอ้โห ขึ้นแล้วนะคะนี่ว่าเขาจะตายไม่ตายนะคะนี่ ถอดยอดขึ้นแล้วค่ะ เรามารดน้ำเอาก็ขึ้นแล้วนะคะ ทุเรียน หมอนทองชะนีนะคะ แล้วอันนี้เป็นขนุนนะคะนี่ ขนุนก็มีหลายอยู่นะคะ มีหลายชื่อแต่ป้ายก็ไม่เห็นมีแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกลองดูนะคะ ว่าจะเป็นขนุนอะไรกันบ้าง น่าจะมีเงาะด้วยค่ะ แล้วก็มะม่วงก็ออกดอกแล้วนะคะ มะม่วงอันนี้ใบเล็กๆค่ะ มันจะเป็นมะม่วงอะไรเนาะเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะคะ ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยค่ะ สวัสดีจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ไหนเนาะ